ต่อไปนะครับคุณเว้น พอดีว่าในตอนนี้มีรองเท้าของแบรนด์ Saucony กับ Hoka ออกมาใหม่ ตัวหนึ่งชื่อ ENDORPHIN ELITE อีกตัวหนึ่งชื่อ Rocket X2 คุณเว้นคิดยังไงกับรองเท้า2ตัวนี้ครับ
คือ
สวัสดีครับพบกับรายการแล่นหันทอล์กครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญชื่อคุณวีรชัยนะครับ อันดับแรกนะครับจะให้คุณวีรชัยแนะนำตัวก่อนนะครับผม
อืมครับสวัสดีครับผม เบนซ์นะครับวีรชัยม่วงมนตรี ประวัติก็คือผม จบจากอนุบาล
อ๋อ
โรงเรียนบ้านสังเคราะห์ที่สกลนครนะครับแล้วก็ ประถมก็จบที่โรงเรียน เชิงชุมราชนุกูลจังหวัดสกลนคร มัธยมต่อก็จบโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลครับ
โอ้
ใช่ แล้วก็ ส่วนเรื่องเรียนมหาลัยก็เรียนจบที่มขครับ
ครับผม
ใช่
ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับคุณเบนครับมัธยมนี่ใช้อะไรมัดครับ
ครับ บางทีก็ใช้เชือกบ้างใช้ยางบ้าง แต่ถ้าเก่าหน่อยก็จะเป็น ไม้ไผ่ที่เขาเหลาแล้วครับ
อ๋อ
ให้มันเป็นเส้นบางๆก็มามัดบ้าง
โอ้
ใช่ครับใช่
ดีเลยครับ คุณเบนเนี่ยเริ่มวิ่งตอนไหนครับ
อืม เริ่มวิ่งตอนไหน ถ้าเป็นตอนเช้าก็ประมาณตี 5:30 6 โมงครับเสร็จประมาณ7 โมงครึ่งผมทำงาน8 โมงเช้า
อ๋อเจ็ด
แต่ถ้าเป็นตอนเย็นผมก็เริ่มวิ่ง5 โมงเย็นนะครับถึง ประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้า2 ทุ่มแล้วครับ
ถ้า2 ทุ่มก็จะเป็น ก่อน3 ทุ่มครับ
อ๋อ ต้องแบบว่าเออเป็นเวลาที่ดีนะครับครับผม
ครับ
คำถามที่สามครับคุณเบน ก็คือเห็นคุณเบนเนี่ยชอบการวิ่งมากเลยผมอยากถามว่าการวิ่งสำคัญกับคุณเบนแค่ไหนครับ
พอเข้าคำถามนี้ผมรู้สึกว่ามันสำคัญกับชีวิตผมมากๆครับ
โอ้เป็น
จริงๆก่อนหน้านี้ผมในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ไม่ค่อยมี passion กับเรื่องอะไร
อ๋อ
แต่พอเริ่มเข้ามาสู่กีฬาวิ่งผมก็เริ่ม เห็น ว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตของผมและครอบครัว เพราะว่า
สุดยอดครับ
การวิ่งในแต่ละวันของผมอะครับ มันก็จะส่งผลกับ หนึ่ง สุขภาพ
ครับ
รายได้ และก็ความเป็นอยู่ของครอบครัวถ้าวันไหน ผมได้ทั้ง สร้อยทอง
อ๋อ
กระเป๋าตังค์
โอ้
กุญแจรถ
สุดยอด
วันวันนั้นครอบครัวผมก็จะมี อยู่มีกินที่ดีขึ้นครับ
อ๋อถือว่า
ใช่สำคัญกับชีวิตผมมากครับ
เป็นรางวัลตอบแทน
ใช่ครับ
ในการวิ่งของแต่ละวัน
ใช่ครับ บางทีก็วิ่งที่ตลาด
อ๋อ
แต่ถ้าจะให้ได้เยอะหน่อยก็จะเป็น วิ่งที่ห้างสรรพสินค้าครับ
โอ้ ก็จะได้เยอะๆหน่อย
ครับ
เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดครับคุณเบน อีกนิดนึงครับคุณเบนก็คือเวลาวิ่งเนี่ยคุณเบนวิ่งประมาณเพจไหนครับแล้วก็วิ่งโซนไหน
ถ้าปัจจุบันนี้สังคมค่อนข้างเปิด LGBTQ เริ่มเปิดแล้ว แต่ว่าถึงจะเปิดแล้วผมก็ยังลงเป็นเพศชายอยู่
อ๋อเป็นเพศชายนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่เปิดก็ยังเป็นเพศหญิง
ใช่เพศหญิงเพศ
อ๋อประมา
แต่ว่าสังคมทุกวันนี้เปิดแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นลงเพศชายเพศหญิงแต่ว่าผมก็ยังลงเพศชายอยู่
ณนี้ อ๋อก็ยังเป็นเพศชายไม่ได้เพศหญิงโอเค
เพศชายเพศชายใช่ครับ ส่วนโซนเหรอครับ ถ้าก็แล้วแต่วัน ถ้าวันไหนเป็นวันเจอเพื่อนเบาๆก็โซนแก้ว
อ๋อโซนแก้ว
แต่ถ้าวันไหนหนักๆหน่อยเพื่อนมาเยอะๆหน่อยก็อาจจะขึ้นไปถึงโซนขวดเลย
อ๋อ แล้วเคยมีโซนกะหรี่ไหมครับ โซนกะหรี่ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อไม่ครับยังไม่มีใช่
ไม่มีเนาะอ๋อโอเค ต่อไปนะครับคุณเว้น พอดีว่าในตอนนี้มีรองเท้าของแบรนด์ Saucony กับ Hoka ออกมาใหม่ ตัวหนึ่งชื่อ ENDORPHIN ELITE อีกตัวหนึ่งชื่อ Rocket X2 คุณเว้นคิดยังไงกับรองเท้า2ตัวนี้ครับ
คือถ้าข้อแตกต่างที่เห็นชัดๆของรองเท้าสองแบรนด์นี้นะครับที่เท่าที่ผมได้สัมผัสมาคือ ถ้าเป็นตัว ENDORPHIN Elite จะเป็นของแบรนด์ Saucony ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็น Rocket X2 จะเป็นของแบรนด์ Hoka ครับ
อ๋อ
นี่คือจุดแตกต่างกัน
จุดของตัน เป็นรังนกใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับคนละแบรนด์
อ๋อคนละแบรนด์นะครับ
พิธีกรเป็นคนตลกเหรอครับ
อ๋อไม่ครับไม่ตลกครับปกติชอบติดครับ
อ๋อติดวิ่ง
ติดถ้ำครับโอเค มาที่คำถามสุดท้ายนะครับคุณเบน ผมอยากให้คุณเบนเนี่ยสรุป การวิ่งของคุณเบนแบบสั้นๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังนิดหนึ่งครับคุณเบน
ถ้าอยากได้อุปกรณ์วิ่งที่ดีรองเท้าวิ่งที่ดีต้องร้าน Ran Hunder ครับ
อันนี้ขายของไหมครับ
แค่เชิญชวน
อ๋อแค่เชิญชวนโอเค โอเคครับคุณเบน